บ่แน่เด้ วันที่ 1 นี่ทุกคนอาจจะถืกหวยรางวัลที่ 1 เนาะ
อยากเลยบอกอีกแหละ
หันโผล่หน้ามาสิ จ่อยแฮงบ่วะ สิยังเลย
อืม
จะสิจ่อยแฮง
ยังไม่ได้อันนั้นตอนนี้
เอา สบายดีพี่น้องให้ได้เธอ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อนี้เข้ามากับนางเอกช่องจ้าแต่ที่จริงบ่หัวนางสิมาไหว้พระหรือนางจะมายังกันแน่นี่นะ <laughs> บอกสิเปิดเผยไปซิว่าเธอมาทำอะไรกันแน่
สี่ก็คือแม่ เออมาอะไรก็มาเถอะ
<laughs> กูรู้นะ
อืม
อุ้ยสำรวมเฮ้ยสำรวมเฮ้ยสำรวมมาวัดห้ามพูดมึงกู
เออลืมไป เอาดอกไม้สวยว่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะทุกคนว่าเฮามาวัดหยังเนาะแต่ตอนนี้เฮานั่งก่อนที่จริงทุกคนก็น่าจะฮู้แล้วแหละว่าเฮามาวัดหยังวัดหยังวัดหยังน้อยเนาะ
วัดบ้านโพ
วัดพระธาตุโพ่นนั่นเองเนาะทุกคน
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวลาวต่างประเทศเนาะคะสิมาอยู่พี้เบิดสุคนเลยค่ะ สมมติว่าประเทศเปิดเนี่ยคนก็จะมาท่องเที่ยวอยู่นี่มาไหว้พระอยู่นี่ทุกเบิดสุขุสุคนเลย แต่ขอก่อนสิไปเฮาหาก็ขี่รถมาฮอดแล้วก็เลยนั่งเซาเมื่อยกินน้ำแป๊บหนึ่งแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวไปพอกัน เฮ้ยดอกบัว
นึกว่า
พี่น้อง วันนี้ได้ดอกสีชมพูจ้ะ
สวย
นี่คือการมาพระธาตุโพ่นกันนะทุกคนค่ะทุกคนบ่ได้เตรียมดอกไม้มาก็จะแบบว่า มีให้บูชาอยู่พี่เลย อันนี้แค่20 บาทเอง ถูกเด้ค่ะ3,000หมดแล้วถูก3,000 กีบก็คือประมาณ10 บาท โอ้ยจริงๆมีธูปนั่นเนี่ยพอแห้งเลยต้องจุดธูปยัง
ผู้ชื่อมาเหรอวะ
อ๋อ ก็เฮาก็จุดอ้อมเนาะ ให้มึงบอกบุบูชาสิ แล้วที่ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องจุดธูปค่ะต้องจุดธูปก่อน
เนี่ยนะโมนี่
ดอกบัวงามเลยด้วย สวยสวย
นางเอกบอกว่านางเอกจะมาไหว้พระนะทุกคน แต่ว่านางเอกบ่ไหว้พระจ้า
เสียเลย ย่าน ย่านพระ
เอง
ว่าตอนนี้นะ เอกนางฟ้า
ให้นางฟ้าเป็นคน
มันดับอยู่เลย
เดี๋ยวรอให้มันติดก่อนเถอะ
มันติดแล้ว
ติดให้มันติดเบิดสวนก่อน สำรวมนะเธอ สำรวมนะจ๊ะ มาวัดนะ สำรวมนะจ๊ะ เฮ้ย แนมเห็นอยู่อ่ะ โอเค ไป ตามกันมา กูก็ได้ <laughs> วิธีสั่งตากล้อง โอ้ย สาธุเด้อ พ่อแทนคำเหลือง
ผู้ขาตามทางหลังที่ไหนจะไปโดนบ่เฮ้ย
ฮะ อยากหัวตากล้องนะ พ่อแทนคำเหลืองมันก็คือสิว่า โอ้ย สองคนนี่คือมาเสียงดังแท้น้อง สิว่า สำรวมดีกว่า
ได้บ่เฮ้ย
ปิดไปก่อนก็ได้เฮ้ย บ่ ล็อกหน้าจอไว้
อันออกก่อน อุ้ย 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 อยากตีอีก อุ้ย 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 อุ้ย
มาพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ ไปเด้อ
สาธุ ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา
บ่เป็น อาจารย์อีมายืนอยู่ดีป่ะ มาถ่ายรูปด้วย มาถ่ายรูป ใส่แว่นตา ใส่แว่นตา
ປ້າ ມັນຄືຫຼໍ່ແທ້. ໂອ້ຍ <laughs> ໄປທວງລູກລາວ ລູກລາວຫັນໜ້າມາ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແຍບກ້ອງ ແຍບກ້ອງພີ້. ເອົາໃໝ່ ໂຈอี้ ເອົາໃໝ່. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ມັນຍິ້ມແບບ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ.
ໂອ້ຍ ຄືຫຼໍ່ແທ້ເດ້ເຈົ້ານະ.
ອາຈານຍິ້ມຜູ້ດຽວບັດນີ້.
ເອົ້າ ຄົນນີ້ກໍຄືເປັນຕາແພງແທ້. ໂອ້ຍ ໂທດເດີ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແບບວ່າໄດ້ໄປໄຫວ້ພະຢູ່ເທິງໆແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິມາສ່ຽມຊີນະจ๊ະ ແລ້ວກໍຊິລຸ້ນວ່າຕົວເລກນັ້ນຊິເປັນຕົວເລກຫຍັງ ລຸ້ນໄປເດີທຸກຄົນ. ບໍ່ແນ່ເດ້ ວັນທີ 1 ນີ້ທຸກຄົນອາດຈະຖືກຫວຍລາງວັນທີ 1 ເນາະ. <laughs> ມາສ່ຽມຊີ.
ເອົານ້ຳມາ.
ຈ້າ. ຄືໄດ້ຫຼາຍ ຄືໄດ້ຫຼາຍອັນ 39 339 <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหวยใช่ไหม 3
9
39 9339 เด้อทุกคน แต่ว่า
ເລກຈະອອກ 39 93.
หนูจะมีวาสนาไหมคะทุกคน ເບິ່ງຊົງ ສາທຸເດີ ຄັນຜູ້ຂ້າມີວາສະໜາກໍຂໍໃຫ້ດັງຂຶ້ນ ເບິ່ງໃຫ້ຄົນຊາຄົນລື ໃຫ້ຄົນໄດ້ຍິນ ສາທຸ. ປ້າດ ຮ້ອນແຮງທ່ານຜູ້ຊົມ.
1,000 2,000 3,000 4,000.
ບໍ່ໄຫວ ຜູ້ໃດກໍຫຼາຍ.
ອີພັນ ອີນາງ
ว้า แต่ลูกมันเป็นโหลเนาะทุกคน ลูกโหลหนึ่ง โอ้โห จะแบบว่าทุกคน
สามคน
เปิดเผยความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สามคนค่ะ แต่มันเป็นหมัดนำไงน่ะ หมัดละพันก็เลยเป็นมัดน่ะ
วันนี้อยู่ในวัดห้ามพูดโกหก
เออ มันโกหก
บอกมาสิ
หกคน
สามีได้กี่คน
หกคน
สามีกี่คน
สามี
Yes.
สามคน
เชื่อ
สามคนจริงๆ
กูเชื่อมึงแหละ อันนี้คือเราทำบุญเสร็จแล้วนะคะเราก็พูดสำเนียงเดิม
เฮ้ย ฟัง เพราะสามีที่แต่งน่ะสามคน
สามีที่แต่งสามคน นอกนั้น
นอกนั้นไม่แต่งน่ะ เอาทิ้งก็ทิ้งน่ะ หกคน
เอาทิ้ง เอาทิ้งก็ซ่าง อันนี้อยู่ในวัดเนี่ยมันโกหกไม่ได้นะทุกคน
เอ้ย จริงๆ พูดจริงนั่นแหละ ลูกมีหกคน
ลูกมีหกคน แต่ว่าลูกเธอให้คนเบิด
ให้คนสาม ยังสาม
อ๋อ ลูกเธอให้คน เอ้า ให้ผู้ใดเนี่ย กูคือบ่ฮู้
ถ้าบ้านโพนน่ะผู้หนึ่ง
บ่
บ้านของไข่ก็ผู้หนึ่ง บ้านเฮาก็ผู้หนึ่งอะเด้
มึงก็รวยแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ มึงได้ลูกขาย เบิ่งบรรยากาศกันเนาะทุกคน อันนี้บรรยากาศอยู่บ้านโพนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอยู่สถานการณ์โควิดเนาะ คนก็เลยบ่ค่อยมีกัน หันซาซา ซาซา ปลาสิโตใหญ่ๆ ดอก ตาเหม็น เหม็นกลิ่นคาวปลาเลย ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องกินข้าวปุ้นเนาะทุกคน
น้ำตาลก้อนเด้อ
น้ำตาลก้อนเด้อแล้ว
ข้าวปุ้นเด้อ มีกะทิเด้อ ข้าวปุ้นเด้อสาว หวานหมากตาลเด้อ
โอ้ย อยากกินหวานหมากตาล
หวานหมากตาล มีกะทิสาว ข้าวปุ้น นั่งเลยเด้อสาว
หวานหมากตาลขายได้ไหมคะ
หวานหมากตาลถ้วย 10 พัน
อ๋อ เอาให้แด่
ข้าวปุ้นกะ 10 หมี่กะ 10
เอาหวานหมากตาลให้แด่
ไปอยู่นะ
หวานลูกตาลทุกคน นางนั่นบ่อยู่แล้วทุกคน ไปแล้ว จะไปไสแล้ว
บ่ได้มีได้แม่
นางเอกจักแล่นไปทางใดละ
มันบ่มี เปลี่ยนสีดำไปไปไหม
โอเคทุกคน ตำป่ามาแล้ว มื้อนี้เฮาสิมากินตำป่าอยู่พระธาตุโพนบ้านโพนนั่นเองเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมากะ นี่เด้ฮ้านเพิ่น
เนี่ยเข้าไปในตีนนู่นเลย
อะไร แป๊บนึงสิเธอ บรรยากาศอยู่ข้างๆ อุ๊ย นางเอกช่องฉัน ฉันบอกว่าให้ทาปากแดงๆ เธอก็ยังบ่ทา มาเด้อทุกคน มาเด้อ FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้มากินตำป่านำกันกับอีนางเอกช่อง เลี้ยงยังบ่เลี้ยง เลี้ยงตำข้าวปุ้นมัน
แค่ไหน อร่อยไหม
แซ่บอยู่ แซ่บลุงเขาหิวบ่
เดี๋ยวหิว มันอยู่แบบนี้
กินผักคนละหัว มึงหัวนั้น กูหัวนี้
ยังวะ
ของมึงตัวนั้น ของกูตัวนี้ แย่งผัก เฮ้ย น้องเอ็ม มึงก็ยับมาหากูหนึ่ง กินตำป่า ตำป่า ตำป่า ມຶງກໍມັກກິນຜັກຄືກັນກັບກູເລີຍ. ເບິ່ງ ເບິ່ງກະມ່ວນໃສ່ເລີຍ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມານຳສະເໜີແຄ່ວ່າມື້ນີ້ມາວັດບ້ານໂພນເນາະ ແຕ່ສິ່ງທີ່ໄດ້ເມືອນຳກໍຄືຂອງນາງເອກ ນັ້ນກໍຄືຫວາຍນັ້ນເອງ. ທຸກຄົນເຄີຍກິນບໍ່ຫວາຍຫົວໃຫຍ່ເນາະເຮີ້ຍ?
ຫວາຍໃຫຍ່.
ເຮີ້ຍ ກິນສົດໄດ້ຢູ່.
ຂົມ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາ ກະຊີມເບິ່ງ.
ຊີມເບິ່ງຫວາຍນະ.
ເປັນໄງ ເອົາເບິດແລ້ວ.
ຢ່າສຳລວມ ຢ່າ.
ຊີມເລີຍ ອະລ່ອຍໄໝ?
ມັນບໍ່ໄດ້ຂົມເຮີ້ຍ.
ບໍ່ຂົມຫຍັງຫວາ ຫວາຍໃຫຍ່ພໍດີ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຂົມ.
ບໍ່ຂົມ ກິນບໍ່ຂົມ.
ເອົາຫວາຍໄປແກງໃສ່ຫຍັງເຮີ້ຍ?
ຈະກິນຫຼໍ່ ເຮີ້ຍ ກິນຫຼໍ່ ຂຸດກິນຫຼໍ່ຖ້າຢູ່ເຮືອນ.
ຂຸດໄວຂຸດວານີ້ຫາກໍຊື້ຫວາຍຫວ່າງໃດນີ້.
ໄດ້ແລ້ວກໍໂທໄປຖາມຫາ ມາຫານ້ອງໄປໃສ ຂຸດຈິຫຼໍ່.
ກັດກັນຈະປະຈຳດອກນາງ.
ได้หวายปุ๊บโทรมาบอกลูก ลูกแม่
แม่ชื่อวายเด้ก็เลยเป็นคนที่หล่อแล้ว
แม่ซื้อหวายเลยได้ลูกแม่ซื้อหวายเลยลูกเตรียมของเลยลูกแหวเด้
ก็เลยไปซื้อ มันก็เลยเป็นคนที่หล่อฐานเด้
โอเคนะทุกคน คลิปนี้กะบ่ได้มีหยังหลายกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอขอบพระคุณขอขอบมุกขอบใจกับฐานทุกคนเนาะทั้ง FC เก่า FC ใหม่เนาะที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เมียวตลอดมา สบายดี
ไปดี